มีคนถามมานะครับเกี่ยวกับเรื่องการออมทองเขาถามว่าเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งก้อนนี้เป็นก้อนที่เก็บเงินสำหรับฉุกเฉินอยากลงทุนในทองคำระยะสั้นแต่ยังไม่อยากลงในแอปเพราะนั่นต้องเก็บระยะยาวเพื่อนๆคิดว่าราคาทองจะขึ้นไปอีกแค่ไหนนะครับผมจะตอบว่าถ้าเกิดพี่เข้าใจว่าการเก็บในแอปเป็นการเก็บระยะยาวพี่เข้าใจผิดตัวทองคำเนี่ยถ้าเกิดเก็บในแอปเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเก็บระยะยาวนะวันนี้คุณซื้อตอนเช้าตอนเย็นคุณขายก็ได้ทั้งฮั่วเซ่งเฮงหรือว่าทั้งอะไรคุณซื้อตอนเช้าแล้วสมมุติว่าวันนั้นมันขึ้นมา300บาทคุณได้กำไร200บาท คุณขายเลยตอนเย็นคุณทำได้นะถึงจะเป็นแอปก็ตามไม่ว่าจะเป็นแอปออมทอง หรือแอปของ Intergo นี่ซื้อผมซื้อขายกันเป็นรายชั่วโมงเลยฮะ เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวนะกับการเก็บระยะสั้นระยะยาวต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะแต่ทีนี้ที่ผมจะเป็น issue ที่จะบอกครับนะฮะ คำว่าต้องการใช้ด่วน การลงทุน ไม่ควรมีคำว่า ใช้ด่วนครับเพราะลงทุนเนี่ยนะครับคุณจะขายก็ต่อเมื่อคุณได้กำไร โอเคป่ะ คุณจะขายทองก็ต่อเมื่อคุณจะได้กำไร ไม่ใช่วันนี้คุณลงทุนไปแล้วคุณวางแผนไว้ว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นอีกช่วงปีนี้หรือช่วงปีหน้าอะไรเงี้ยแต่คุณจำเป็นต้องใช้ด่วนแล้วคุณเอาเงินออกมาเลยเนี่ยนะฮะ ไม่แนะนำให้ลงทุนนะเพราะว่าการลงทุนในทองคำเนี่ยนะครับถ้าเกิดคุณฟังไลฟ์นั้นของผมดีๆผมจะตอบว่ามันเป็นการที่รักษาเวลท์หรือความมั่งคั่งของคุณแต่จะแนะนำให้เก็บในรูปแบบเงินฝาก แต่ฝากแบบดอกเบี้ยสูงพิเศษอันที่1คือ SCB จัดเต็มครับกับอันที่2 SCB ออมทรัพย์ Easy เป็นฝากแบบดอกเบี้ยสูงอีกอันหนึ่งที่สามารถเป็นที่พักเงินและเก็บเงินฝากแบบฉุกเฉินได้แบบความเสี่ยงต่ำสัสๆเนี่ยนะฮะ ก็คือ TMB มี TMB ก็ 1.5 1.6 ประมาณนี้ดอกเบี้ยมันโห ต่ำเตี้ยเรียราดมาก <laughs> แต่ว่ายังดีกว่าถูกป่ะ นี่แหละนี่คือเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งครับทำไมผมถึงให้คุณนับเงินออมในกระปุก ถ้าคุณฝากไว้ในกระปุกเนี่ยดอกเบี้ยแม้กระทั่งปีละบาทกว่าคุณก็จะไม่มีสิทธิ์ได้เพราะการที่นับเงินออมทุกเดือนมันจะทำให้คุณเนี่ย ไม่ avoid มันไม่หลีกเลี่ยงในการรับรู้เรื่องเงินผมเข้าใจดีนะที่แบบว่าเผลอๆปีนึงแล้วรู้สึกดีไว้เงินแม่งเข้ามาแล้ว แต่ร่างกายคุณต้องการรับรู้ต้องการความชัดเจนต้องการความฟินและเห็นเงินเติบโตขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็เอาเงินในกระปุกของคุณเนี่ย ไปใส่ ในที่พักเงินที่คุณสะดวกคือใครชอบแบงค์ไหนก็ไปแบงค์นั้นน่ะโอเคป่ะแบงค์ไหนก็ได้นะฮะแต่ต้องนับเงินออมทุกเดือนแล้วก็เอาเงินออมของคุณเนี่ยไปใส่ในบัญชีพักเงินเพราะฉะนั้นครับถ้าเกิดคุณอยากจะพักเงินแนะนำครับว่าไปใส่ในแบงค์พวกนั้นซะอย่าไปจมอยู่ในกระปุก คือพวกนั้นมันสภาพคล่องสูงอะนะครับแล้วตอนนี้มีผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายที่เหมาะกับคุณมากนะครับทองคำเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าคุณจะซื้อแล้วคุณไม่ได้เก่งเรื่องการเทรดถ้าเทรดแบบผมเนี่ยคือผมเทรดทุกวันผมนั่งเทรดนั่งดูกราฟเฝ้ากราฟดูแนวรับแนวต้านเป็นเรื่องเป็นราวฟังข่าวตลอดเพราะว่าถ้าเกิดข่าว ไม่ดี จะมีผลกับสภาพเศรษฐกิจ เงินทั้งโลกมันจะวิ่งมาทองก่อนทองก็เลยขึ้นแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามีข่าวดีออกมา เฮ้ยก็ความมั่นใจในการลงทุนก็กลับมาเงินจะถูกไหลไปตามตลาดหุ้นหรือบริษัทต่างๆค่าเงิน US ดอลลาร์ก็มีผลกับทองคืออย่าโหมนะอย่าโหมเอาเงินคุณไปลงที่ทองคำเพราะว่าทองคำมันมีขึ้นมีลงเพราะฉะนั้นเนี่ย เก็บทองคำอย่าหวังรวยแต่เก็บเพื่อรักษาความมั่งคั่งเพราะทองคำไม่ได้ราคาขึ้นแต่มูลค่าของเงินลดลงเงินออมของเราน้อยจะออมแบบไหนดีคะแนะนำหน่อยค่ะออมเงินเนี่ยนะครับออมน้อยออมมากไม่เคยซีเรียสนะ ขอให้คุณออม อย่าไปซีเรียสว่านั่นคือเงินน้อยเก็บได้นั่นคือความสุขคุณต้องมีความสุขกับการออมเงินของคุณในทุกๆวันก่อนอยากลงทุนไม่รู้จะลงทุนแบบไหนดีคุณรัชนกนะฮะ อย่างที่บอกเนาะ ไปเลือกมาเลย แต่ห้ามลงทุนนะห้ามเอาเงินไปลงนะ ไปศึกษาก่อนแล้วดูซิว่าคุณมีความสุขกับมันยังไง